สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเด็กๆนะครับ วันนี้ก็ อายุเขาได้10 วันแล้วนะครับ แต่น้องยังไม่ลืมตาเลยนะครับ น้องเป็นไซบีเรียนนะครับ ไซบีเรียน อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ผู้ชาย หน้าเขาจะถึกๆเหมือนแม่หน่อย น้องเถิก <laughs> เมื่อกี้ก็ป้อนนมเสริมไปแล้วครับ พุงแน่นๆเลย อิ่มแล้วก็หลับ นะครับ นี่ก็เป็นผู้ชายอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ mark สวยมาก ดูครับ mark เป็นเส้นแบบเหมือนเลขยันต์เลยนะครับ mark สวยมาก นี่ ตัวผู้เหมือนกัน นี่ ตัวนี้กินเยอะมาก พุงเนี่ย ป่องเลยนะครับ โอ้หลับหลับหลับ นี่ก็ mark สวยนะครับ mark เหมือนพ่อเขาเลย นะครับ นี่10 วันเองนะ10 วัน ยังไม่ลืมตาเนาะ10 วัน โอ้ยน่าเอ็นดู <laughs> น่าเอ็นดู นี่ เหมือนพ่อเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะ อากาศมันร้อนอ่ะ น้องก็เป็น พองน้ำนิดนึงนะครับ แต่แผลแห้งละ นี่ โอ้ ง่วงเหรอลูก ง่วงเหรอลูก โอ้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  โอเคนะครับ ใครสนใจก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ คอมเมนต์มาได้ อยู่ท่าศาลานะครับ ใครอยู่ใกล้เคียงนะครับ เข้ามาดูน้องได้นะครับ มาจับมาจองกันได้นะครับ หรือว่า ใครสนใจก็ทัก เฟซทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเฟซทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ มาอัปเดตมาดูกันในหน้าเฟซก็ได้นะครับ ผมจะลง บ่อยครับ ก็สวัสดีครับ